ค่ะคุณยายไล่ค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ค่ะมาตามแนวทางกับคุณยายไล่ค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะคุณยายค่ะ
คลิปแรกคลิปแรก
มาตามคุณยายต่อวิกต่องวด คุณยายว่าฝันแล้วว่าสั่นฝันมือไรคะคุณยาย
ฝันเมื่อคืนนี่ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนเนาะมาตามคุณยายวันที่สิบแปดค่ะท่านผู้ชม
เออ
ฝันแนวใดคุณยาย
โอ้ยก็ฝันว่าอันเจ้าของก็ไปเขาเมืองเขาหน้าแล้วเขาบ่ฮู้หนังสือเนาะ
ค่ะ
เด็กน้อยเป็นบุญลูกเจ้าของก็เสียเพราะลูกเจ้าของได
อืม
โอ้ยเด็กน้อยหลายแล้วหมื่นวันหมื่นวันหมื่นวันลูกเจ้าของก็จักตัวใดบาทนี่มะบาทแม่กลับมาแล้วบาทนี่บ่เห็นลูกเจ้าของบาทนี่
ค่ะ
ไปพร้อมแม่ใหญ่หนึ่งโอ้ยแม่ใหญ่ไปส่งข่อยแน่ข่อยบ่ฮู้ทางออกทางเข้าข่อยบ่ฮู้หนังสือเฮาว่า
อืม
โอ้ไปส่งก็ไปส่งตัวเราว่ะแล้วก็จับไปแค่ลูกเรามันกดลูกเราเนาะ
อืม ค่ะ
ลูกเจ้าของมาทางไหนได้บาทนี่
อืม
ใส่เราไปส่งบาทสิหามันหลายคนหลายจักลูกไผลูกไผ
มีแต่เด็กน้อยบ่คะ
มีแต่เด็กน้อยบาทนี่
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ไปส่งข่อยแน่แม่ใหญ่ผู้หญิงเออ
เด็กน้อยผู้หญิง
แล่นนี่ไปชวนลูกข่อยก็บ่เห็นแต่ว่าไปส่งข่อยแน่ข่อยบ่ฮู้เขาเมืองเขาหน้าลูกซื้อข่อยก็บ่ฮู้เฮาว่าเรา
อืม
เอาก็ไปส่งก็ไปส่งเราว่าแล้วก็จับแขนลูกเรามาเฮา
ค่ะ
ไปฮอดเมืองใหญ่ๆเด้อบาดนี้กลางเมืองส่งคนนี้เด้อเราว่า
อืม
เออส่งคนนี้ก็สาธุเด้อเฮาว่าสิแม่ใหญ่ข่อยสินำหาลูกข่อย
อืม
เราว่าเราก็กลับเมื่อเมื่อเมื่อบอนเก่าเราได
ค่ะ
เรากลับเมื่อหาหมวดนั่นล่ะ
กลับเมือกับลูกบ่
เออกลับเมื่อกับลูกเราบัด
อืม
บัดลูกเขาบ่ทันเห็นเลยบัด
อืม
บ่เห็นเขาก็หาเองก็ไม่ใหญ่ว่าแต่เจ้าส่งข่อยเฮาหูทางออกทางเข้าคนว่า
ค่ะโอ้
เออเฮาก็มาบัดแต่ว่าจักสิตีเลขตัวใดบัด
อืม บัดนี้คุณยายถ้าแม่นว่าให้ตีเลขให้คุณยายมักตัวใด เลขสามตัว
มักมักเป็นเลขสามตัวหนึ่งเก้าสี่เลยแม่มักเก้าสี่
มัก
เด็กน้อยก็หนึ่งเนี่ยดิผู้เฒ่าก็เก้าเออ
อืม ค่ะ
บ้านนี้ก็ผู้หญิงก็น้ำสี่เด้
อืม
แม่ใหญ่ตีเอาแน่นี่เลย
หนึ่งเก้าสี่
เออ
เลขสามตัว
เลขสามตัว
ให้ตัดกับหมุนเอา
หมุนเอาบาทนี้ตัวร่องนั่นแปดสี่เด้อแม่ก็มักเลย
ตัวมักมักแปดมักตัวรองลงมาก็คือแปดสี่
เออเก้า
มักอีหลีนี่คือเก้าสี่
เก้าสี่
อืม
บาทนี้ตัวร่องมันก็แปดสี่อย่าลืมเขาว่า
แปดสี่หมายถึงว่าให้ลงแต้มหนึ่งบ่คะ
แต้มหนึ่ง
อืม ให้ลงลงจากเก้าสี่
เอออย่ามันเก้าเนี่ยอย่าลงแปดนะ
อืม เก้ายันลงแปด
เออผู้หญิงมันก็น้ำสี่แหละนะ
ค่ะ ผู้หญิงน้ำสี่เด็กน้อยน้ำหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
ผู้เฒ่าน้ำเก้า
น้ำเก้า
คุณแม่ก็เลย คุณแม่หรือคุณยายเนาะ คุณยายก็เลยให้หนึ่งเก้าสี่
หนึ่งเก้าสี่
อืม เลขสามตัว
แปดสี่เออเท่านั้น
ตัดกับหมุนเอาเนาะค่ะ
เออ หมุนตัว
ในความฝันนี้เนาะค่ะ
เออ
อืม งวดที่ผ่านมาเนาะ
เออ
เลขของคุณยายผิดแต้มเดียวเนาะ
พิษแต้มหนึ่งพิษแต้มหนึ่งโอ้ยยังวะ
ค่ะเกือบเข้าสามตัวเนาะ เกือบเข้าสามตัวค่ะ
ยังว่าโอ้ย
ห้ากะมา
หาก็มาหกก็มา
หกกะมา
เออ
ผิดแต่เลขสามเท่านั้น
พิษแต่เลขสาม้
โอ ย เสียใจบักอย่างใหญ่
ยังว่าโอ้ยพิษแต้มเดียวยังว่าสูสีก็ยังว่า
ค่ะ ค่ะ
มันจับบ่ได้ที่น้องตามความพันเนาะ
ค่ะ ถ้าแม่นว่างวดสุดท้ายนี่ มาสามนี่โอ้คือสิ
โอ้ยคักยังวะ
เนาะ ค่ะ
เอามาสามคักบาทนี่ไปซื้อสี่สามบ่ได้บาทเพิ่นไปซื้อสี่สามกันไว้อยู่ไดเออ
อืม แต่ว่าคลิปแรกนี่ผีบอกสี่หกเนาะมันออกหกสาม
สี่หก มันน่ะมัน
ค่ะ
โอ้ยยังวะ
ลงแต้มหนึ่งค่ะท่านผู้ชม
ลงแต้มหนึ่งยังวะ
ลงแต้มหนึ่งเลขผีบอกสี่หกเนาะค่ะ
สี่หกแล้วเรียกผีบอก
บอกคักๆเลยเพิ่นว่าค่ะ
เออ
แต่ว่ามาออกหกสาม
มาออก หกสามอืมยังวะ
ลงแต้มเดียวค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ก็บ่พลาดเนาะคุณแม่
เราผ่านแล้วเอาเก่าทีเลย
บ่พลาด มาคักๆเนาะให้เพิ่นมาบอกอีกเนาะ
มาคัก มาบอกตัว
อันนี้เป็นคลิปแรก
คลิปแรกคลิปแรก
ล่ออีกก็คือคลิปที่สองคงสุดท้ายเนาะเดี๋ยวมาตามค่ะ
โค้งสุดท้ายเออ
เดี๋ยวมาตามให้ฝันดีๆเนาะค่ะฝันให้ได้เป็นโตเลยเนาะค่ะ
นั่นแล้วจังหวะ
บอกก็บอกให้มันถูกเนาะค่ะให้ท่านผู้ชมได้โชคได้ลาภนำเนาะคุณยายเนาะ
เออ เออก็สั่นตัว
ค่ะ คลิปนี้คุณยายให้มาหนึ่งเก้าสี่เนาะค่ะ แล้วก็โตกันแปดสี่เนาะค่ะ
ก็แปดสี่ เออ
เลขมากนี่ก็คือเก้าสี่เพิ่นว่านอกเหนือจากนั้นก็ตัดกับหมุนเอาเนาะค่ะ
เก้าสี่ หมุนตัว
แนวทางของคุณยายไลในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณยายสุขูสุคนค่ะ ในคลิปนี้ขอขอบคุณคุณยายไลหลายๆค่ะบ่เพียงแนวทางขอบคุณค่ะสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของคุณยายไลค่ะ
สวัสดีค่ะ
ในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของคุณยายเนาะค่ะ คุณยายนี่ฝันสดๆฮ้อนๆเมื่อคืนนี้เลยเพิ่นว่าค่ะ
มันขึ้นนี่เลยมันขึ้นนี่เลย
เพิ่นฝันว่า
เดี๋ยวว่าฉันจะได้เงินอยู่เลย
เพิ่นเข้าไปในเมืองเพิ่นว่า
หลงทาง
ไปนำหาลูกเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันนี่ลูกเสียเพิ่นว่า ไปนำหาลูกละหลงทางเนาะค่ะบ่ฮู้จักทางไปทางมาว่าซั่นเลยไปพ้อแม่ใหญ่ผู้หนึ่งเพิ่นว่า เป็นคุณยายนี่ล่ะมากับ ลูกสาวว่าซั่นลูกสาวแต่ว่าเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะ เป็นผู้หญิงเนาะค่ะ
น้อย
มากับลูกเนาะค่ะ มากับเด็กน้อยจูงแขนกันมาเพิ่นว่าสิพาคุณยายนี่ ออกจากหันเพิ่นว่าสิไปส่งว่าซั่นในความฝันสิไปส่งคุณยายไลว่าซั่นอาสาสิไปส่งคุณยายไลก็รับปากเนาะค่ะว่าเอ้ามาว่าซั่นไปส่งข่อยแน่ข่อยบ่ฮู้ทางไปทางมาว่าซั่น
อยู่มันที
แม่ใหญ่นั่นกับลูกน้อยเนาะค่ะ ก็เลยไปส่งคุณยายไลไปส่งไว้กลางเมืองว่าซั่นบอกว่าข่อยสิส่งไว้ซ้ำนี่เด้อว่าซั่นนอกนั้นให้เจ้าหาทางเมื่อเอาว่าซั่นคุณยายไลก็เลยว่า เออส่งไว้ซ้ำนี่ก็ดีละละว่าซั่นแม่ใหญ่นั่นกับลูกเนาะค่ะ ก็เลยกลับไปทางเก่าเพิ่นว่า เห็นยางกลับไปทางเก่าเพิ่นว่าค่ะ หลังจากนั้นคุณยายก็เลยหูเมื่อเพิ่นว่า คุณยายให้แนวทางมาหนึ่งเก้าสี่เนาะค่ะ เป็นเลขตีจากฝันหนึ่งนี่ตีมาจากเด็กน้อยเพิ่นว่าเก้าตีมาจากผู้เฒ่าเนาะค่ะสี่นี่ตีมาจากน้ำของผู้หญิงเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เลยให้เป็นหนึ่งเก้าสี่เนาะค่ะเลขสามตัวโตกันเพิ่นว่าเพิ่นให้แปดสี่เนาะค่ะ เพิ่นว่าผู้เฒ่าน้ำเก้านี่อาจสิลงมาแต้มหนึ่งก็เลยให้เป็นแปดสี่เพิ่นว่าค่ะ แล้วก็ตัดเลนเนาะค่ะ ตัดเลนออกมาก็คือหนึ่งสี่เนาะค่ะหนึ่งเก้าเนาะค่ะแล้วก็เก้าสี่เนาะค่ะเก้าสี่นี่เป็นเลขที่มากเพิ่นว่าเน้นเพิ่นว่า มักแห้งเพิ่นว่าวงกลมให้เน้นเนาะค่ะเป็นแนวทางของคุณยายไล่ค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณยายสุขุสุคน แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ